พี่น้องครับ นี่แหละครับ ผลงานของฝนนะครับ ที่ตกลงมาสามมื้อครับ กะเฮ็ดให้นานะครับ มีน้ำหลายเติบอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าบ่คุมก็คือสิบ่มีดอกน้ำหม่องนี้ครับ คันเป็นนาโคกกะไหลถิ่มหมด มื้อนี้อาจารย์คมออกมานาครับ พี่น้องครับ บ่ฮู้ว่าสิถ่ายหยังนะครับ กำลังสิบอกพี่น้องว่าช่วงสองสามมื้อมานี่บ่ได้ถ่ายหยังเป็นกิจจลักษณะนะครับ เพราะว่าบ่สบายครับ ไข้พี่น้องครับ ไข้แตก ไข้แตกตั้งแต่มื้อเลขออกพุ้นละครับ ปวดคิง ปวดคอครับ กลืนน้ำลายก็บ่ได้ครับ เจ็บคอนะครับ มื้อวานนี่ยายนางโทรหาสองมื้อนะครับ โทรหาสองมื้อนะ ยายนางโทรหาสองเทื่อ บอกว่าบ่แม่นเป็นไข้ลูกหนูบ่ ก็สงสัยกับของคือกัน มาให้ลุงศักดิ์เป่าให้เด้อพะนะ ก็เลยไปหาลุงศักดิ์ครับ แต่ว่าบังเอิญพันมันบ่แม่นไข้ลูกหนู ลุงศักดิ์บ่ได้เป่าไข้ลูกหนูครับ เพิ่นเป่าตั้งแต่ <laughs> งูสวัด ยายนางเข้าใจผิดครับ บ่ได้เป่าไข้ลูกหนูครับ ก็บ่รู้คือกันครับพี่น้องครับ กินยาแก้อักเสบ กินหลายยาแล้วครับนี่ มันทอนซิลอักเสบก็บ่รู้คือกันครับ ยังกลืนน้ำลายเจ็บปากอยู่ แต่ว่าไข้ก็ยุบละ มาพร้อมกันครับ มื้อวานนี่ให้เจ๊ตูนะครับ น้องสาวของแม่ไหม เพิ่นบีบให้นะครับ สิแม่นคอตกหมอนตั้งแต่ปีกายครับ มันเซาบ่เป็นจักเทื่อ เพิ่นบีบให้แล้วก็ไคแน่อยู่พี่น้องนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งครับ คลิปนี้ก็มาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ เว้าให้พี่น้องฟังซื่อดอกว่าบ่สบายครับ บ่มีแฮง เป็นไข้ เป็นฮ้อน เป็นหนาว เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ออกมานา มารับอากาศสะเบือสบางจักหน่อยครับพี่น้อง แสดงว่าป้าอยู่เพิ่นบ่ทันได้ออกมาตัวนี้ โอ้ บทสิเป็นก็เป็น มาไข่ท่วมเลขบ่ออก คนรัวสิซาเนาะ บ่ถือเลขไข่แตกสิว่าติเนาะ <laughs> คุณธิดาเพิ่นเห็นตะบาอยู่ โอ้ บ่ถือเลขไข่แตกเลยบ่พะนะ สิแม่นตายซุ่มนั่นล่ะคิดว่า <laughs> โอ้ย มันเป็นจังหวะ มันสิไข่เองดอก ปีหนึ่งมันก็ไข่เทื่อหนึ่ง พี่น้อง ครับ เขาผาย เขาผายครับ จะว่าปลูกอีหยังเนาะ เต็มอากลากเลยครับ เต็มไปหมดครับ ป้าอยู่ปลูกอย่างเดียว <laughs> ขวางหน้าบ่ได้ครับ สิได้ลงหนังสือไว้ให้อยู่ครับ เป็นคนที่ปลูกกกไม้หลายที่สุดต่อไปในวันข้างหน้านะครับ พี่น้อง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็รักษาสุขภาพเด้อครับเด้อ เป็นห่วงทุกๆคนครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ บางคนกะฮู้ว่าอาจารย์คมไข่กะไลน์มาถามอยู่ ไคแน่ไปอาจารย์ ไคแน่ละ รักษาสุขภาพกันดีๆกันแล้วกันครับ อากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้นะครับ ฝั่งนี้ดำเอากะไคแน่อยู่พี่น้องครับ เริ่มสิงามอยู่นะครับ หัวตะน้ำมานะครับ เดี๋ยวก็งามพี่น้อง มันแล้งเด้ปีนี้ มันแล้ง ปิดท้ายด้วยแก้วมังกรของแม่บ้านครับพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้หลายท่ออยู่นะครับ ทันได้กินจักเทื่อไปวุ เป็นของเพิ่นอยู่ตัวละนี่ กำลังสิเป็นหน่วยของเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง แมงบ้ง ครับ สำหรับซุมที่โทรศัพท์หาอาจารย์คมเด้อ ที่ให้เขียนเพลงให้ ที่บอกให้อาจารย์เขียนเพลงให้สองสามคน ตอนนี้พักไปก่อน บ่มีแฮงสิเขียนดอกตอนนี้ เดี๋ยวให้สุขภาพดีขึ้นกว่านี้ก่อน สิจัดการให้ดอก ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้คนกันแล้วกันครับ ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมีครับ กลับแล้วครับพี่น้อง กลับเข้าบ้านแล้ว ลองอาบน้ำเหมือนกันมื้อนี้ มันสิเป็นจั่งใดครับ